โอเค มาไปปลูกต้นไม้ไปปลูกข้าวกันดีกว่า นั่งทานแมชชีนด้วย ทาแมทชีนปลูกข้าวไว้ ครับ ออกเดินทางปับปับ ปับ โอ้ มีข้าวแล้วข้าวโตแล้วโลกอนาคต เฮ้ย ไปอีก ไป ออกเดินทาง โอเค เฮ้ยซอมบี้ ไป ว้าวสวยดี ไปต่อ วับวับวับ วิ่ง เอ้ย เดี๋ยวทาแมชชีนฉันพัง เอ้ย เอ้ย โอ้ยทาแมชชีนพังแล้ว เฮ้ย ทำไงดีเรามีทางซ่อมได้ ต้องมีทางซ่อม ซ่อม เฮ้ยนั่นไง มีวิธีแล้ว คิดออกแล้วคิดออกแล้ว ขออันหนึ่ง ว่า ขอยืมหน่อย ปับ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  ไป รอดแล้วรอดแล้ว ปับ ปับ รอเวลา เริ่มไปข้างหน้าไปซ่อมว่า แหวบมาแล้ว ว้าว สวย เราจะเข้ายังไงนะ นะมีเหล็กมาด้วย ไม่มีใครเห็นใช่ไหมโดนเลย ไม่โผล่คืนด้วย โอ้ยอิ่มแล้วคราวนี้ มีอีกลุย ลุยเลยลุยเลยเอ้ย อ๋อ เอ้ยตกใจเอ้ย โอเค มาเรามาโลกอนาคตแล้ว โว้ ตึกทราย มันจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ยประตูปิดอย่างเงี้ย ไม่ต้องมา ไป โอ้โห ไป ไอ้พวกสัตว์ในอนาคต มั้ง ไปดีกว่า เฮ้ยก่อนที่มันจะมาแล้ว เอ้ย ทำไม พังแล้วเหรอ ไม่นะ อุ้ยตกใจหมด ไม่นะ มีข้าวให้ดูไหมไปดูดิ เอ้ยลาวา เฮ้ยเอ้ยเชอะ เอ้ย โอ้ยข้าวหายหมดเลยอะ ใครโอ้โอ้ โอ้ ไอ้คลิปอะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสเก็ตตันโอ้ยตายแน่เรา ตายโอ้ โอเค จบ มันก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับ ตัวเอ้ย เป็นแบบนี้นะครับ ยุคต่อมา ยุคต่อมา creeper ระเบิดไป ยุคต่อไป ไปดูข้าวเขาหมดเลย ยุคต่อไป ทราย จุดจบ